สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแก้ไขปัญหาที่คุณผู้ชมเจอบ่อยที่สุดนะครับขั้นแรกนะครับเรามาดูวิธีการสมัครดีกว่า การสมัครที่ผมจะแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เป็นการสมัครแบบสมาชิกด้านนี้นะครับ เพราะว่าการสมัครแบบนี้เนี่ยเราสามารถจะขายรหัสก็ได้ หรือว่าเราจะสามารถซื้อรหัสเข้ามา แล้วก็มาใส่ในนี้ก็ได้นะครับ วิธีสมัครก็กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้นก็กดมาที่สมัครสมาชิกด้านล่างครับ และหลังจากนั้นเราก็ตั้งค่ารหัสผ่านหรือว่ารหัสของเราให้เรียบร้อยนะครับผม และหลังจากนั้นก็กดสมัครครับ หลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูที่การตั้งค่าก่อนนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะ ให้คุณผู้ชมนะครับเลือกเลื่อนมาข้างล่างนะครับผมแล้วก็มาดูที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ด้านนี้เลยเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเล่นนะครับผมอยู่เซิร์ฟ แปดสิบ นะครับสามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ ทีนี้เรามาดูที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่าที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่โทรศัพท์มือถือไม่แรงนะครับ ผมแนะนำให้ปิดตัว เอช ดี อาร์ ไปนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ความละเอียดเอาไว้ต่ำสุดเลย การตั้งค่าแบบนี้ก็คือสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เป็นสเปคที่ต่ำมากๆนะครับ แต่ถ้าสเปคที่พอเล่นได้นะครับ ผมแนะนำให้ปรับ frame rate ขึ้นมาที่ หกสิบ อันนี้ก็จะทำให้เกมลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ และส่วนคนที่โทรศัพท์แรงๆ ก็แนะนำให้เปิดไปทั้งหมดเลยครับผม ทีนี้เรามาดูคำว่า ยู ไอ กันบ้างครับตรงนี้ ซึ่ง ยู ไอ ตรงนี้ก็คือพวกฟังก์ชันต่างๆ นั่นเองครับ สังเกตว่าด้านซ้ายล่างกับด้านขวาบนของผมเนี่ยมันขยับตามที่ผมเลื่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแล้วแต่หน้าต่างโทรศัพท์ของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนนะ สามารถปรับได้ตามใจของคุณผู้ชมเลย หลังจากที่กดเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้ไปที่ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผม เราจะเห็นคำว่าแลกเปลี่ยนรางวัล เจ้าแลกเปลี่ยนรางวัลตรงนี้ก็คือการกรอกโค้ดนั่นเองครับผม โค้ดที่ทางเกมมีให้เราสามารถเอามากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ และทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เหมือนกันครับผม และปัญหาที่พบบ่อยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเจอปัญหาอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าอันไหนที่ผมตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ และส่วนอันไหนที่ผมตอบไม่ได้เนี่ยต้องขออภัยจริงๆ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม